สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาพบมาพอกับช่องฮักนก ชาแนล ครับมื้อนี้บ่าวดำมากินกับแม่นกสองคนครับมื้อนี้ได้เป็นเมนูส้มงัวพี่น้องเอ้ยแขนอันตันเลยครับมื้อนี้แกมเบิ่งลูกพริกลูกโดดมีแต่หน่วยอวบงามๆครับคือสิเผ็ดปะโทเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆเหมือนกันครับเบิ่ง ส้มงัว แขนอันตันเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ มีกระเทียมแหน่มักแตงพร้อมผักสลัดกรอบมาแกมครับ แซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้
เบิดติ๊บหนึ่งแล้วก็เมื่อเด้อพี่น้อง
เบิดติบหนึ่งกับมื้อ <laughs> ติบข้าวกับบ่ใหญ่มา
ระเบ้อไปโรงเรียนมื้อนี้
ระเบิดไปโรงเรียน
พ่อดำบ่มีหมู่
บ่มีหมู่ ถึงมีหมู่เราก็คือสิบ่กินนำดอกแนวนี้ อืมอ้วนๆเลย
เอาฮ้อนเด้อ
คุณนะ
คนละห่อไปเลยมื้อนี้นะ
คนละห่อไปเลยครับ
อืม คำใหญ่ๆ คำตาสวดบอกเขาว่านะเอ้า
อืม
พ่อดำเฮ็ดยังไง อืม อืม คือแซ่บอะอืมเผ็ด
พอดีเนาะ
อืม พ่อดำคือบ่บอกคือใช่ใช่
ส้มคืนเดียวครับ สั่งบริพิเศษเลยได้ห่อใหญ่ เผ็ดบ่ นี่
แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้กัดเอาน้ำกลน
แซ่บแห้งเลย
อืม
สวงวัดเลยพี่น้อง
จวดครับ
ถ้าบ่กัดบ่พริกมันบ่แซ่บเนาะ
แม่น แนวเข้ากันครับส้มดิบ ผู้เพิ่นบ่กินดิบครับปิ้ง
ยอดยังไง
มาบักจูม อืม ใส่กับคำเขาเลย
อืม หอม
พกมักพริกครับ
สู้แล้วเราก็สู้ นี่ คำใหญ่ๆเลย
อืม
พริก อืม กระเทียม
<laughs> จวดเนาะ อืม หิวข้าวพอดี มันเข้ากันครับ กระเทียม
อืม หมกแตงกับเขากัน
พอดำว่าเสียแจวขมอยู่
แกงมันไง
อืม ให้พี่น้องเพิ่มเนี่ย
อืม เอาไม่ต้องเงินเอาก่อน
ส้มห่อใบตอง
ไงซาใจค่ะพี่น้อง อืมไงแห้ง
พอได้ พอทำเพชรแล้ว
กินห่อเกาก่อน สุดยอด ถอยก่อนเรื่องของพริกบสุ
อืม ข้าวหมกจูมนี่ครับ หอม
พอใครรักยังเมื่อไปเนาะ
มันเป็นเลยแจวทั้งจวดเขานี่
พยายามบอกเห็ดมาก ซูชิพี่น้อง
ซูซีส้มงัว
ซูชิเลย ซูชิสมหัวพี่น้อง
อืม แขนอันตันเลยครับ พริกก็เลือกเอาครับ เนื้อบวบใหญ่ๆหนึ่งแซ่บ อืม หักใส่จะเครื่องหน่วย
แม่นบ่
แม่น <laughs>
อืม หอยดำก็เห็ดไหนน่ะ
อืม
คือเห็ดไหนเนี่ย
คำแกมปรุง
ซูชิ เผ็ดแห้ง เมื่อนี้ให้เลยมื่อนี้
แต่เกาเบิ่งแต่เบากันให้ มันนี่แม่นกบ่สิให้ มันกับเพชรเยอะเนาะ อืม คำใหญ่ๆ
เพิ่นมาจากโรงเรียนเพิ่นก็สิบอก แม่นกบ่ทากัน มื้อนี้ก็สิจงไว้เพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง
เออให้มันลกงอน
จงไว้ให้ ปิ้งให้เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าให้เพิ่นกินดิบ
ปิ้งข้าวใบตองเลยครับมันสิหอม
อืม
บ่ต้องเอาใบตองออกในเวลาเขาปิ้ง กดนะ แขนอันตั้นเลยครับ
ไงคักเนาะ อืม อืม
เอาแบบบ่ต้องใส่ข้าว
เขาจำยานเลยกินหลายเนาะ เพิ่นเลยบ่ใส่ข้าว
เอาว่าบ่แซ่บเท่าใส่ข้าวหรอกครับ เอาเพียวๆ
อืม
เอาใส่ข้าวมันแซ่บกว่ากัน แล้วเที่ยงเลยมื้อนี้ โอ้
อืม อืมตับบักพริกแน่เลยมันจีถึงสมองอ่ะ ทำกินหมักแตงเพื่อเราความเผ็ด
แนวมันเข้ากันเด้
หมักแตงอ่อนบอกเขา
แตงอ่อน
บ้านใดเขาอยากเอิ้นบักแตงอ่ะ เห็นแต่น้องบุญเพิ่นบอกเขาพี่น้อง อยู่เฮือน บักแตงบักแตง ไม่อยู่
อืม มันว่า
อ้าวเด็กมาแต่มาเบิ่ง TikTok มา
บ่ได้ใส่พริกเลยบางอย่างเนี่ย
เอาก็ใส่อีกค่ะเอา
อืมนี่อยู่ อืม แซ่บจวด
บักแตงเข้ากันเลย เผ็ดซูชิ
แม่นกเลยจะห่อละ
กำลังห่อที่สอง
มียังห่อ
มือสิบห่อ
อืม
พอดำกินไปสามอันเลย
สามอันแล้วครับ ปานนันทองยังห่ออยู่
ห่อพอดำหัวห่อเนาะ
ปกติสิมายามแลงครับ มื้อนี้มายามเที่ยง อีกห่อหนึ่งเด้อ
กินของเขาก็ได้
อืมเดี๋ยวแกะอันใหม่ นั่น อยากอิ่มแล้วครับบัดนี้
อืม
แซ่บๆฝากตอนพี่น้องเฮายามเที่ยง บรรยากาศยามแลง มื้อนี้บ่ล่มทบคือมื้อวานนี่ครับ พุ่นนะ ห่อใบตอง
อืม เบิ่ง
สูตรโบราณครับเพิ่นว่า
อิ่มแล้วแม่นกนะมันหลายแฮง
สั่งเพิ่นเฮ็ดให้ครับมื้อนี้
อืม
คำสุดท้ายได้นี่พ่อดำก็ได้ <laughs> อิ่มคือกัน คำสุดท้ายตัวส้มงัวสิกินอีกอยู่ครับ หมุยใส่ข้าว
พ่อดำพายางลงมาตอนเที่ยง
อืม
แซ่บอยู่
ครับ
จะมีงัวอยู่
หืม
เรามีงัวอยู่
บ่มี พากันย่างตากแดดลงมาครับบ่ได้ขี่รถมื้อนี้ ช่วงนี้ มีแต่พาซุมเพิ่นย่างครับบ่ค่อยได้ขี่รถ ออกกำลังกายไปนำเด้
ออกกำลังกายแข่งแดดพี่น้อง
อืม กัดหน่อยกับเผ็ด มันชื่อว่าเผ็ดนะ
ถอยอะไรเด้อ
ห้องไฟห้อง
กินข้าว ขนาดกินอยู่บ่เซาก็ยังห้องอยู่บ่เซาท้องมาทำนะ
ว่าอิ่มเลย
อิ่มเนาะอิ่มแล้ว
อืม แซ่บครับ
อืม
อืม กินเพื่อพี่น้อง ส้มงัวนี่ส้มงัวดิบ
ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อ่า
ห่อใหญ่
อาการด้วยครับ แซ่บ
ๆแซ่บคักนัวหลาย
แซ่บเป็นความเพิ่น เล็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีครับ แนวมันบ่ได้ย้ำ
คือกินดีแท้พ่อดำนะเบิดสี่ห่อพี่น้องคนเดียว
แม่นหรือเปล่า
แม่น แม่นกเบิดอันหนึ่งกับเหลือครึ่งหนึ่ง
อืม
ขนาดแซ่บแล้วได้เนี่ยพี่น้อง บ่ดำน่ะเบิด สี่อันคนเดียว
แซ่บๆจดๆครับมือโลกมัน ส้มงัวครับบ่ได้เอามาขายให้พี่ให้น้องเขาดอกครับ เอามากินสู่เบิงแซ่บสูตรโบราณเหรอ เผ็ดจวดจาดเลย บักพริกลูกโดดมีตัวน้อยใหญ่ๆครับมื้อนี้เอาขอบคุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงอกแรงใจว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะให้ทาง YouTube ก็ดีทางเพจก็ดีครับเฮ็ดแห้งแล้วครับมื้อนี้ลำลาพี่ลำลาน้องเฮาไปเพียงส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ